Station Road.
สวัสดีค่ะทุกคนได้ยินเสียงปารีสไหม วันนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นรถเมล์เดี๋ยวให้ดูวิวไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวใครเข้ามาค่อยคอมเมนต์พูดคุยกันนะ อันนี้ปารีสก็อยู่บนรถเมล์ รถเมล์ที่ลอนดอนมันจะมี2ชุระแหละทุกคน แต่ว่าแบบว่านั่งรถเมล์ประมาณ10นาทีก็เลยไลฟ์เก็บบรรยากาศไว้ก่อนละกัน เพราะว่าจะว่าไปเรายังไม่เคยไลฟ์พาขึ้นรถเมล์เลย <laughs> วันนี้ก็เลยอ่ะเอาซะหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองลอนดอน โดยตรงหรอกก็คืออยู่ แถวนอกเมืองนิดหน่อยนะคะ ก็ออกมาทางเดี๋ยวนะ ฝั่งตะวัน แถวแถวไม่ใกล้ๆสนามบินนะ ฝั่งตะวันเดี๋ยวนะ เหนือใต้ออกตะวันตกของลอนดอนค่ะทุกคน ก็ออกมาแบบว่า เขาเรียกว่านอกเมืองลอนดอนแล้วแหละ แล้วก็เลยขึ้นรถเมล์2ชั้น วันนี้ก็เลยลองที่จะไลฟ์ดู เพราะเรายังไม่เคยไลฟ์บนรถเมล์เลย จริงๆ คนไม่เยอะด้วย เพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองกว่านะจ๊ะเพื่อนๆ ปารีสก็ไม่กล้าพูดเสียงดังมาก เพราะว่าแปลกวันนี้รถเมล์เงียบ ปกติจะชอบมีแบบ คนเปิดเพลงคนพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะลอนดอนมันก็จะเป็นแบบที่อยู่ของคนหลากหลายเชื้อชาติ แต่ละเชื้อชาติเขาก็จะมีสไตล์การคุยโทรศัพท์ สไตล์การแบบ มารยาทในที่สาธารณะต่างกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างคนไทยก็ไม่ค่อยเปิด speakerphone คุยโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าอย่างชาติอื่นบางชาติเขาก็จะถนัดกับการคุยโทรศัพท์แบบเปิด speakerphone ให้ได้ยินกันไปทั่วเลยก็มีนะคะ อันนี้พาริสไม่เห็นว่าเห็นคอมเมนต์นะ อันนี้ตอนนี้พาริสกำลังอยู่บนรถเมล์ที่ลอนดอนนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะ ตอนนี้คอมเมนต์มันยังไม่ขึ้นพาริสก็เลยยังไม่ได้อ่าน สวัสดีนะคะ ทุกคน ตอนนี้พาริสกำลังนั่งอยู่บนรถเมล์ลอนดอน2ชั้นเนาะ ตอนนี้พาริสนั่งอยู่ชั้นบนสุดข้างหน้าสุดเลย มันก็เลยจะติดสามารถชมวิวได้ <laughs> วันนี้อากาศหนาวๆประมาณ5องศาค่ะที่ลอนดอน แล้วก็มีฝนตก แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว แดดออกนิดหน่อยก็โอเค <laughs> ตอนนี้พาริสกำลังพูดถึงว่าพาริสไม่กล้าพูดเสียงดัง เพราะว่า วันนี้ในรถเมล์ค่อนข้างเงียบ ปกติรถเมล์จะเสียงดังมากกว่านี้ <laughs> แต่ไม่รู้ทำไมอาจจะเป็นเพราะตอนนี้ประมาณบ่ายสองกว่า คนก็เลยไม่จอแจ แต่ถ้าแบบบางช่วงเวลาเงี้ย บางคนก็จะแบบคุยโทรศัพท์แบบเปิด speakerphone ในสถานที่สาธารณะอย่างบนรถเมล์เสียงดัง หรือเปิดเพลง เปิดหนังดูอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเป็นอย่างนี้ไงแล้วแต่เชื้อชาติว่าเขาถนัดแบบไหนอะไรเงี้ย แต่อย่างคนไทยเราจริงๆเราก็จะไม่ถนัดแบบเปิด speaker คุยโทรศัพท์ในที่สาธารณะ หรือว่าเปิดแบบดู YouTube อะไรเสียงดังในที่สาธารณะใช่ไหม แต่ชนชาติอื่น บางชนชาติเขาก็จะถนัดแบบนั้น แต่วันนี้ปารีสก็กลายเป็นว่าเป็นคนเดียวที่นั่งพูดเสียงดังอยู่บนรถ <laughs> เฉยเลย เพราะว่า <laughs> วันนี้ค่อนข้างเงียบบนรถเมล์นะคะ สวัสดี 40 คนด้วยนะ Hello 40 people with me. I'm on the London bus on the way to the bank นะคะ ตอนนี้ปารีสกำลังจะไปธนาคาร แล้วก็น่าจะอยู่บนรถเมล์ประมาณ 10 นาทีปารีสก็เลยตัดสินใจไลฟ์บนรถเมล์จะเพื่อนๆดูวิวไปนะนี่วิวจากรถเมล์สองชั้นชั้นบนสุด ที่นี่ก็ จะ ดีอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่า ตอน รถเมล์มันเนี่ยเห็นปะรถเมล์มันจะเป็นสองชั้นแบบนี้ใช่ไหมมันก็มีที่นั่งเพียงพอ แต่ว่าถ้าเราขึ้นรถเมล์ถ้ารถเมล์มันเต็มจริงๆต้องยืน เราต้องยืนชั้นล่างเท่านั้น ชั้นบนห้ามยืน เพราะว่ามันอันตราย ชั้นบนต้องนั่งเท่านั้น ถ้าเราเดินขึ้นไปชั้นสองอะแล้วมันไม่มีที่นั่งว่าง เราต้องลงไปยืนชั้นล่าง เพราะว่ารถมันจะเหวี่ยงเหวี่ยงหน่อยอะค่ะทุกคน แล้วก็เขาก็จะมี bus lane ด้วย รถเมล์มี bus lane ก็สะดวกหน่อยรถไม่ค่อยติด ค่ะสวัสดี 45 คนด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้ที่อังกฤษนะคะ ประมาณบ่ายสอง นิดๆนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนี่เร็วกว่าเมืองไทย7เอ้ยไม่ใช่สิช้ากว่าเมืองไทย 7 ชั่วโมง ตอนนี้ทางเมืองไทยคงมืดๆกันละ อังกฤษยัง สวัสดี 40 คนนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะ ดูวิวจากรถเมล์สองชั้น จริงๆ รถเมล์ชั้นเดียวเขาก็มีนะนี่เห็นปะ เนี่ยสองชั้นก็มี แล้วก็รถเมล์ ที่อังกฤษก็จะเป็นรถเมล์ที่ลอนดอนก็จะเป็นสีแดง แต่ว่าบางอันที่เขาแบบว่ามีบริษัทโฆษณาแบบเหมาทั้งคัน แบบเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นเพื่อโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เห็นไฟแดงตรงนี้ปะผลิตไม่เข้าใจทำไมคนมันชอบทำลายสสัญญาณไฟจราจร หรือว่ามันพยายามจะทำลายกล้องวงจรปิดไม่รู้เนี่ย มันจะเอาสีมาสาดเนี่ย แล้วเป็นหลายๆเสาเลย เป็นหลายๆเสาเลยอ่ะ เนี่ย คือจริงๆ อังกฤษมันหลายชนชาติอยู่เนาะ คนก็จะหลากหลายประเภทด้วย แล้วเศรษฐกิจอังกฤษตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีค่ะทุกคน มันก็จะแบบว่าต้องอยู่อย่างระวังตัวโดยเฉพาะไปที่แบบในเมืองคนพลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะต้องระวังหน่อย โดยเฉพาะเรื่องแบบการกระชากมือถือออกจากมืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวัง นี่สวัสดี 43 คนจ้า ตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับ Paris Valentine Channel บนรถเมล์อังกฤษชั้น 2 นะคะ อยากจะให้ดูบรรยากาศบนรถแต่ว่ามีคนนั่งอยู่ก็เกรงใจเขา เดี๋ยวตอนลงแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้นั่งเป็นเพื่อนปารีสไปก่อน อีกไม่กี่ป้ายปารีสก็จะลงแล้วแหละ เราก็ ดูวิว จากรถเมล์ชั้น2เนี่ย ชั้น2รถเมล์มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย แล้วก็ อันนี้ก็ กำลังมุ่งหน้าไป อักซ์บิดค่ะ อยู่ทางฝั่งตะวัน ตกของลอนดอน ออกทางนอกเมืองหน่อย สวัสดี 56 คนนะคะเพื่อนๆ ที่นี่รถเมล์ขึ้นง่ายนะคะทุกคนเนี่ย เราดูถ้าเราไปไหนไม่ถูกอะเราเข้า Google Map แล้วก็พิมพ์สถานที่ที่เราจะไป มันจะบอกเลยว่าเราต้องไปยืนป้ายตัว P หรือป้ายรถเมล์ตัว A ตัว B ตัว C อะไรอย่างเงี้ย สายอะไร มันก็จะไปไหนมาไหนไม่ยากนะคะ อย่างแพริสก็จริงๆ เป็นคนไม่รู้เส้นทางนะ อาศัย Google Map ในการเดินทางค่ะ เพื่อนๆ สวัสดี 70 คนนะคะ มาขึ้นรถเมล์ลอนดอนนี่ รถเมล์สีแดงแบบนี้ ชมวิวกับปารีสละกัน <laughs> ต้องพูดเสียงเบาๆหน่อย แต่ว่าวันนี้เอาอะไรนะไอ หูฟังอ่ะเขาเรียกอะไรนะ speakerphone ไม่ใช่ เรียกอะไรอ่ะ หูฟังเสียบโทรศัพท์มาด้วยเนาะ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงกันชัดหรือเปล่า ตอนนี้อีกนิดไม่กี่ป้ายเดี๋ยวแพริสก็จะลงแล้วจ้ะ เพราะว่าจะมาธนาคาร เป็นไงบรรยากาศที่ลอนดอนบ่ายสองกว่าๆวันนี้อากาศแม้จะถนนเปียกเหมือนฝนตกนะ แต่ว่าถือว่ามีแดดออกนิดหน่อยถือว่าอากาศดีนะเนี่ย เพราะปกติยากมากเลยอังกฤษจะมีแบบว่าท้องฟ้าแบบมีแสงแดดอย่างนี้ คนอังกฤษไม่ค่อยได้รับแสงแดดเนาะ มันไม่ค่อยแบบมีแดดเยอะอะก็เลยมักจะขาดวิตามินดีทุกคน เดี๋ยวนี่เราถึง High Street แล้ว แถวนี้ High Street นะเขาบอกว่าเราอยู่ที่ไหนในอังกฤษก็ตาม ถ้าจะไปหาของกินอ่ะ ให้ลอง search High Street ที่อยู่ใกล้คุณนะ ร้านค้าส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวแถว High Street ค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวแพรรี่ก็จะลงแถวนี้แหละ เพราะว่าจะมาธนาคารจ้า ใกล้เวลาที่จะต้อง say bye bye แล้วล่ะ เห็นไหมมาในพวก High Street อะห้างร้านอะไรของกินก็เยอะๆนี่แพรรี่ก็จะมาธนาคารแถวนี้แหละ จริงๆ อันนี้ก็จะเป็นป้ายสุดท้ายแหละที่รถเมล์เขาจะจอด เราก็ไม่ต้องรีบก็ได้ เพราะทุกคนต้องลงที่นี่หมด นะคะ อันนี้ก็เป็นห้างอังกฤษเนาะ นอกตัวเมืองหน่อย ฝั่งตะวันตกของลอนดอนเนาะ ไม่ไกลจากทาง สนามบินมากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ห้างเราห้างที่อังกฤษก็ถ้าไม่ใช่ในตัวเมืองก็ไม่สู้ห้างที่ไทยหรอกห้างไทยอลังการมาก ขนาดห้างอังกฤษที่แบบอยู่มานานอ่ะ แบบห้างใหญ่ๆหรูๆตอนนี้ชื่อ Selfridges อะตอนนี้กลุ่มเซ็นทรัลเมืองไทยมาซื้อไปแล้วนะ แล้วก็พัฒนาให้แบบอลังการงานสร้างประดับตกแต่งสวยงามมาก เพราะคนอังกฤษเขาก็แบบ เรื่องตกแต่งนี่ สู้คนไทยไม่ได้หรอกแพริสว่า หมายถึงว่าเรื่องลงทุนตกแต่งอะไรเงี้ยเราถึงสถานีที่ปารีสจะลงแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้คนเต็มเลย เดี๋ยวก่อน ทุกคนก็ต้องลงที่นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นสถานีสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด เดี๋ยวเราลงคนสุดท้ายเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าชั้น2ที่ปารีสขึ้นรถเมล์มันเป็นยังไงนะ แบบหนึ่งรอต่อคิวก่อน นี่นะคะ After you yeah. นี่ทุกคนเป็นไงนี่ชั้นบนของรถเมล์อังกฤษพาริสลงเป็นคนสุดท้ายเพราะให้ทุกคนดูบรรยากาศ และนี่พาริสนั่งหน้าสุดแบบนี้ <laughs> ลงแล้ว เวลาขึ้นรถเมล์ที่อังกฤษก็เราก็แตะบัตร ATM ที่แบบว่าเป็นจ่ายเงินน่ะ ขาขึ้นอย่างเดียวตอนลงไม่ต้องแตะแล้ว มันจะไม่เหมือนที่อย่างถ้าออสเตรเลีย ถ้าเราจะขึ้นรถเมล์เราต้องแตะขึ้นแล้วแตะลงด้วย แต่ที่อังกฤษอ่ะก็คือแตะขึ้นอย่างเดียวพอลินไม่แน่ใจเมืองไทยเขาเดี๋ยวนี้รถเมล์เขามีระบบจ่ายเงินด้วยการแตะบัตรแล้วใช่ปะหรือเปล่า อ่ะ นี่พลิสจะมาธนาคารนี้นะคะ เดี๋ยวธนาคารปิดตอนนี้พลิสต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่นั่งรถเมล์สองชั้นนี้มาเป็นเพื่อนกันนะคะ จริงๆ อยากจะพาไปช้อปปิ้งไปเดินดูอะไรห้างแถวนี้ด้วยแต่ว่าพลิสต้องรีบไปธนาคารนะคะ อีกประมาณ 30 นาทีธนาคารจะปิดนะคะ ฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวพลิสลาทุกคนไปหน้าธนาคารตรงนี้เลย ทุกคน thanks for watching. Now I'm gonna get into the bank. My bank is here. <laughs> โอเค เดี๋ยวจะไปทำธุระที่ธนาคารก่อนนะคะ ตอนนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะขอบคุณที่นั่งรถเมล์มาธนาคารเป็นเพื่อนกันนะคะ ถือว่าเก็บบรรยากาศชมเมืองอังกฤษแล้วกันนะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย everyone, thanks for watching. Bye.